ตื่นเต้นมาก เรามาเจอรถไฟ รอรถไฟนะครับ มหัศจรรย์มาก นานๆ ทีเราจะได้มาติดไฟแดงตรงรถไฟนะครับ แล้วรถไฟเมื่อไหร่จะมาก่อน ช้ามาก จะเป็นรถไฟหรือจะเป็นเต่า ไม่สิ โอ้ย ถ้าเกิดว่าเป็นอนาคอนด้าใหญ่ขนาดนี้ตาย บ๊ายบาย ผู้ชายรถไฟ ตื่นเต้นมาก เรามาเจอรถไฟ รอรถไฟนะครับ มหัศจรรย์มาก นานๆ